ก่อนหน้านี้จีนออกมาประกาศกร้าวเลยว่าห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกรรมสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีทำให้ราคามีการปรับตัวลงมาด้วย
อืม
แต่ว่ายังมีอีกหลากหลายประเทศนะคะที่เขาสนใจรวมไปถึงอยากจะลงทุนเพิ่มด้วย อย่างทางด้านของเม็กซิโกรวมไปถึงอินเดียค่ะ วันนี้เขาออกมาเปิดเผยเลยนะคะว่าสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญอาจจะมีการเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณริคาโด ซาลินัส พิเอโกนะคะ เจ้าของธนาคารอัสเทกาของเม็กซิโก ได้มีการเปิดเผยค่ะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังผลักดันให้เม็กซิโก ยอมรับสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีและสนับสนุนให้ผู้ติดตาม Twitter ของเขาซื้อสกุลเงินคริปโตค่ะ โดยเขามีการทวิตข้อความเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าผมและธนาคารของผมกำลังพยายามที่จะเป็นธนาคารแห่งแรกในเม็กซิโกที่ยอมรับบิตคอยน์เพราะมีการสนับสนุนบิตคอยน์อย่างชัดเจนด้วยค่ะ โดยบอกให้ผู้ติดตาม Twitter ของเขากว่า เก้าแสนหกพัน คน เข้าซื้อบิตคอยน์ตอนนี้แล้วก็อย่าเพิ่งขายด้วย นอกจากนี้นะคะ เขายังเป็นเจ้าของทีวีอัสเทกาซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์รายใหญ่ที่สุดอันดับสองของเม็กซิโกนะคะ และกรูโปอิเล็กตาบริษัทค้าปลีกและบริการทางการเงินของเม็กซิโกด้วยโดยมีทรัพย์สินสุทธิเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าคนอินเดียรุ่นใหม่ให้ความสนใจลงทุนในทองคำน้อยลง แต่หันมาลงทุนในสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ปีที่ผ่านมานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ จาก สองร้อย ล้านดอลลาร์ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะหลังศาลฎีกาอินเดียยกเลิกคำสั่งของธนาคารกลางอินเดียที่สั่งห้ามสถาบันการเงินให้บริการแก่บริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยหลังการยกเลิกคำสั่งห้ามนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติของอินเดียเขาก็มีการออกมาขู่ด้วย ว่าจะเอามีการออกกฎหมายใหม่ ห้ามให้มีการลงทุนในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเป็นระยะระยะตลอดช่วง สิบห้า เดือนที่ผ่านมาค่ะ
นักลงทุนก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์นะคะ หลังจากที่ราคาพุ่งทะยานในช่วงสักประมาณเดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เนี่ยนะคะ ขึ้นไปทดสอบเหนือระดับ หกหมื่น
อืม
ดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วยบิตคอยน์มันก็ทำให้เกิดภาวะกระทิงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ในภาวะหมีก็คืออยู่ในช่วงของการปรับพักฐาน ราคาอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะ